สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
อือหือ กรกฎ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึง 15 สิงหาคมค่ะ
อือหือ
จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกรกฎในเดือนเมษายนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อ่ะเป็นเดือนกัมมะ งานตรงๆเลยเน้นๆเกี่ยวกับงานเลยแต่เป็นเดือนที่เราได้หยุด ถือว่าเดือนนี้คุณได้พักผ่อนนะ
แต่ก็ยังมีงาน
อาจ ก็ยังมีงานไงแต่ว่าอาจจะได้พักนิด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 อ่ะแล้วก็กลับมาทำงานก็มาลุยงานอีกเพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือมันเหมือนปลดล็อกมาแล้วจังหวะหนึ่งคือผ่านจากกุมภามาแล้วเราก็รู้สึกชีวิตเราก็มาเป็นตัวเองนิดนึงแล้วพอมาเมษาเราก็อยากจะล้อนต่อเลยแต่ก็ติดวันหยุดบางคนเนี่ยนะก็เอางานมาทำบ้านสำหรับคนที่ขายของหรือเป็นแม่ค้าเนี่ยนะอาจจะไม่ได้หยุดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมตัวไว้เลยเราอาจจะไม่ได้พักผ่อนเหมือนคนอื่นเขาเนาะมาเริ่มกันเลยค่ะในวันที่2เมษายนค่ะคุณดาวศุกร์คุณดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะแล้วศุกร์ดวงนี้เนี่ยนะเขามาได้ตำแหน่งใหญ่โตเป็นมหาอุดเลยสุภะเนี่ยนะมามีดาวพฤหัสอยู่ในเรือนการงานด้วยเพราะฉะนั้นต้นเดือนเลยพิมพ์บอกเลยว่าต้นเดือนเนี่ยนะงานของคุณเนี่ยจะมีในเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น
ค่ะ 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 ค่ะ
บอกเลยว่าข่าวดีมันต้องมีอะไรดีๆแน่นอนช่วงต้นเดือนเนาะเพราะฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นดาวลาภะแล้วก็พันธุด้วย
ค่ะ
คุณเองอาจจะมีงานที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันส่งไปแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเลยก็อาจจะมีคำชมหรือจะมีข่าวดีหรือคุณเองอาจจะได้รับข่าวดีจากลูกค้าว่าโอเคเขาซื้อคุณนะ เขาโอเคกับคุณนะคุณเองมีงานระยะยาวเกิดขึ้นหรือบางคนมีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสายเลย
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นเดือนเลยทำให้รู้สึกว่าหูฉันแบบไม่อยากหยุดแล้วเดือนนี้ฉันอยากจะไปต่อยาวๆเลยอารมณ์ประมาณนี้เลยก็ว่าได้เนาะมาต่อกันเลย13เมษายนคุณในวันหยุดนะโอ้
ค่ะ สงกรานต์พอดี
แต่เขาไม่ได้หยุดนะสิดาวอาทิตย์คุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงาน
ค่ะ
อาทิตย์เนี่ยนะเขาเหมือนไฟ LED ประมาณแบบโอ้โห500 วัตต์เลยก็ว่าได้นะมาส่องสว่างอยู่ในเรือนการงานแล้วอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวการเงินด้วยพอการเงินเดินมาเข้าการงานก็ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นมากเลย
ถึงจะวันหยุดก็ไม่อยากหยุด
ไม่อยากอยู่แล้วบางคนโอ้โหวันที่13เมษายนฉันน่ะขายดีมากเลยโอ้โหมีคนมาดูเนี่ยยอดตึมเลยเยอะกว่าเดิมอีกหรือจังหวะช่วงนี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเองมีข่าวดีต่างๆนานาฉันไปพบปะใครอะไรต่างๆนานาก็มีทางที่จะไปมีทางที่จะเดินหรือมีการเพิ่มในเรื่องของมิตรภาพหรือพันธมิตรมากขึ้นทำให้คุณรู้สึกเลยว่าพอเปิดมาหลังสงกรานต์รู้สึกฉันต้องขยายและขยายกิจการขยายงานออกไปอีกหรือบางคนน่ะทำงานพิเศษ ทำงานประจำพองานประจำหยุดปุ๊บจังหวะนี้ไปลุยงานพิเศษก็ได้รายได้ได้เงินดีขึ้นมาอีกเป็นกองเลยเนาะ
ค่ะ
มาต่อกันเลย22เมษาค่ะคุณดาวเกตเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะโอ้โหตอนนี้เนี่ยนะคุณเองอาจจะต้องรู้สึกเลยว่า22เมษาแหมฉันลุยงานมาทั้งเดือนแล้วพอ22เมษาฉันรู้สึกว่าสุขภาพอ่ะก็ต้องมาดูแลตัวเองนิดนึง
อา เริ่มล้าๆนิดหนึ่งแล้ว
มาดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงบางคนเนี่ยนั่งทำงานนานไปหน่อยออฟฟิศซินโดรมหรือบางคนเป็นเกี่ยวกับตาเกี่ยวกับอะไรต่างๆไปจัดแจงจัดหาเลยอย่าได้เลี้ยงไข้อย่าได้ทำอะไรที่รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปหาหมอเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องอื่นใหญ่โตไปใหญ่ไม่ได้เลยนะเราต้องจัดแจงทำให้สุขภาพเราไม่มีปัญหา
ค่ะ
นะมาต่อกันเลยค่ะวันที่23เมษายนค่ะคุณดาวอังคารนี้เดินเข้ามาอยู่ในเรือนสุภะอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวกัมมะกัมมะสุภะโอ้โห เมื่อตอนต้นเดือนมีข่าวดี
อาเรื่องงาน
ข่าวดีใช่พอช่วงประมาณ23เมษายนได้ลงมือทำจริงอ่ะแล้วก็ได้ผลลัพธ์จริงด้วยและดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นดาวปุตะด้วยปุตะสุภะคุณเองหลายๆคนได้ข่าวดี
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งโยกย้ายปรับเปลี่ยนถ่ายเทหรืออะไรต่างๆหรือบางคนได้หน้าที่เพิ่มมาโดยไม่รู้ตัว
อืม
แต่หน้าที่เนี้ยเป็นหน้าที่ที่เราต้องโชว์ show off ไปเลยคุณว่าเราทำได้ดี
ได้มาแล้วจะอยู่เฉยๆยิ้มรับกับตำแหน่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องโชว์ให้ดูด้วยว่าเราทำได้แล้วมันดีขนาดไหน
ไม่ ออกสื่อไปเลยตรงนี้ <laughs> คือบอกเลยว่าเราต้องออกสื่อไปเลยตอนนี้เราต้องพยายามแสดงออกให้ทุกคนรู้ว่าเรามีความสามารถเพราะว่าในเวลานี้ถ้าคุณแสดงออกมากเท่าไหร่เนี่ยนะส่งผลให้ปลายปีเนี่ย
ค่ะ อืม
คุณเองอ่ะจะได้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ปรับฐานเงินเดือนดีด้วยหรือบางคนรับราชการนะตอนนี้ช่วงปลายเดือนเนี้ยโอ้ยเรียกได้ว่าที่พูดมาหรือขอมากับผู้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงสำเร็จเลยมีรายชื่อออกมีการโยกย้ายมีการโอ้โหเขาเรียกว่าฝันที่เป็นจริงและฉันได้ทำตามสิ่งที่ฉันต้องการแล้ว
อืม ค่ะ รอมานาน
แน่นอนบางคนได้ย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิดได้ทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองพอใจมากขึ้น
ค่ะ
นะคะมาต่อกันเลยวันที่27เมษายนค่ะคุณดาวศุกร์นี
ค่ะ
เนี่ยเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานคือเดือนนี้เป็นเดือนที่งานคุณแน่นมากเลยนะโอ้ถ้าปูไม่ว่างเนี่ยพิมพ์ไม่โกรธเลย
คือเป็นเดือนที่อย่าย่อท้อกับเรื่องงานเพราะว่างานมันเป็นงานที่ทำให้คุณได้สิ่งดีๆเข้ามา
ใช่แล้วอิจฉามากเลยพอดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยนะศุกร์เนี่ยเขาเป็นลาภะลาภะมาเข้ากัมมะเนี่ยคุณเองอาจจะรู้สึกว่าการงานของฉันเริ่มมาอีก step หนึ่งแล้วสิ้นเดือนน่ะคุณอาจจะต้องไปทำอะไรที่มันรู้สึกว่ามีการปรับเปลี่ยนมากขึ้นหรือมากขึ้นกว่าเดิมหรือขยายงานแต่ดาวศุกร์ดวงนี้พิมพ์ต้องบอกว่าดาวศุกร์เนี่ยถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นประหมายถึงสิ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยถนัดอาจจะรู้สึกว่าเป็นงานใหม่สำหรับเราเป็นอะไรที่รู้สึกว่าฉันไม่เคยทำเลยนะแล้วฉันจะทำได้ไหม
ค่ะ ไม่ชินยังไม่ชิน
ตอนนี้บอกเลยนะว่าอย่าได้เอาความกลัวเข้ามาบดบังความกล้าที่มีอยู่ในใจคือก่อนหน้านี้เราเปรี้ยวมานานแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้ไม่อาบน้ำไม่ใช่
อืม
เราเปรี้ยวในชนิดที่เราต้องบอกว่าฉันอยากจะได้สิ่งนี้มานานแล้วเพราะฉะนั้นถ้าฉันได้แล้วเนี่ยฉันต้องกล้าที่จะทำมันแล้วก็แสดงออกให้เต็มที่เลยดาวศุกร์ตอนนี้มาช่วยคุณทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่เราไม่ถนัดเราต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งกลัวไปก่อน ได้โอกาสใหม่ๆมาได้สิ่งใหม่ๆมาแล้วยังไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรลองทำดู
ใช่ค่ะมาสุดท้ายเลยค่ะคุณ30เมษาค่ะดาวพฤหัสบดีเดินก็มาอยู่ในเรือนลาภะอุ้ยเราบอกเลยพฤหัสเนี่ยนะเขามาอวยโชคอวยชัย
ค่ะ ค่ะ
1 ปีเต็มๆเลย30เมษา ปีนี้ไปจนถึงเมษาปีหน้าเลยทำให้ตัวคุณเป็นยังไงพฤหัสเกี่ยวกับเรื่องสุภะลาภะจากนี้เป็นต้นไป1ปีเลยนะหลังจากที่คุณได้อะไรใหม่ๆตำแหน่งที่สูงขึ้นสถานะที่ดีขึ้นงานที่รู้สึกว่าดีขึ้นอะไรทุกอย่างดีขึ้นหมดแล้วเราต้องทำหน้าที่รักษาตำแหน่งให้ดี
ค่ะ
เราต้องเขาเรียกว่ามีการศึกษาเรียนรู้ต่อยอดเพิ่มอย่างเดียวพัฒนาอย่างเดียวอย่านั่งอยู่กับที่อย่ายืนอยู่กับที่การยืนอยู่กับที่มั่นคงก็จริงแต่ไม่ได้สร้างความเจริญให้เราเพราะฉะนั้นเราต้องก้าวต่อไปให้ได้เยอะๆอีกเพราะปีหน้าพอพฤหัสเดินเข้าวินาศเนี่ยนะสัมพันธ์เล็งมาที่อริเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีการขยับอีกขยับอีกนะขยับอีกที่นี้แล้วก็สัมพันธ์กับขยับไปไกลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าได้ย่อท้อกับการพัฒนาในเวลานี้เลย
ค่ะ อาจจะไม่ได้มาอะไรที่มันมาง่ายมากมันไม่ได้สบายมากแต่มันจะมีหนทางมันมีวิธีการให้คุณเพื่อจะไปต่อในเรื่องใหญ่ๆเรื่องดีๆได้มากขึ้น
ใช่ ใช่แล้วเรื่องคู่ครองเนี่ยนะบอกเลยว่าดาวเสาร์เป็นดาวคู่ตอนนี้อยู่ในเรือนมรณะบางคนแบบ
ค่ะ
อาจารย์เนี่ยเสาร์มรณะมรณะนานมากเลยไม่มีคู่เลยอะไรอย่างนี้คือบางคนนะคนโสดพิมพ์บอกเลยนะว่าไม่ใช่ไม่มีแต่ตอนนี้คู่อาจจะยังรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนคุยกันคบกันเจอกันนะไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไร
ค่ะ
แต่มันยังไม่ชัดเจนมันย
มันยังไม่ได้หวานแหววมากมาย
ังและยังรู้สึกว่าสถานะยังคลุมเครือเอ๊ะคู่หรือเพื่อนสนิทหรืออะไรต่างๆนะดีแล้วดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะว่าเราต้องรอจังหวะที่เสาจะยกพระราหูเดินสลับเรือนปุ๊บปีหน้าเนี่ยอาจจะมีความเป็นจริงมากขึ้นหรือคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเจอคนที่ถูกใจดีกว่านี้ก็ได้เนาะอย่าเพิ่งไปรีบร้อนเรื่องแฟน
ค่ะ
สำหรับคนมีคู่ในเวลานี้ปัญหาแทบไม่มีแล้วเพราะเคยมีมาแล้วจบไปแล้วทุกอย่างจบไปหมดแล้ววันนี้คุณเองก็รู้สึกว่าอยู่กันแบบราบเรียบมากขึ้นชีวิตจริงมากขึ้นช่วยเหลือกันมากขึ้น
พูดง่ายๆคำแนะนำหรือว่าจุดโฟกัสของเดือนนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับงานที่จะเป็นเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องคู่
แน่นอน ไม่ใช่เลยมาถึงช่วงนี้เลย ช่วงลิต้า exclusive
มีอะไรดีๆมาฝากกันอีกแล้ว
อ่ะดีจริงไหม
ดีแน่นอนค่ะคือณช่วงระยะเวลานี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวหลายๆอย่างที่ริต้าเคยบอกไปว่าในชีวิตคนเราเนี่ยเวลาการเปลี่ยนแปลงมันจะมีดาวใหญ่ๆดาวเจ้าอิทธิพล
อ๋อ
Big Four หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเรามีการเปลี่ยนไป และเราไม่สามารถที่จะต้านทานได้แต่ว่าสามารถไปด้วยกันได้
อย่าไปต้านเขาเลยนะ
สามารถไปด้วยกันได้แล้วก็รู้ว่าไปในทางไหนดีทางไหน หยุดก่อนอย่าเพิ่งไปยังไม่ต้องรีบไปยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะ อืม
ที่แน่ๆเลยที่เราจะต้องรู้เลยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงย้ายราศีแน่นอนเลยคือดาวพฤหัส
แน่นอนใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสโดยตรง
โอ้โหบิ๊กไฟนี่
เดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสโดยตรงแต่วันนี้ริต้าจะมาแบ่งปันก่อน
อืม อื
แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ
ม
Solar Eclipse
อ่ะ
เรื่องของ Eclipse คืออะไร
ค่ะ
Eclipse ก็คือว่ามันจะเป็นจุดคลาดหรือว่าเป็นจุดตัดทำไมมันถึงมีผลกับชีวิตคนเราเพราะว่ามันเป็นจุดตัดระหว่างดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์แล้วเวลามันมี
อืม
New Moon หรือว่า Full Moon อะไรก็ตามที่ไปอยู่ใกล้เคียงหรือว่าไปอยู่ในระยะองศาที่อยู่ใกล้กับจุดตัดอันนี้
อ่า
ก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า New Moon Solar Eclipse กับ Full Moon Lunar Eclipse แปลว่าอะไรฟังดูยากเหลือเกิน
อืม อ่า
Full Moon ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละ
อ่ะง่ายๆอ่ะ
พระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็น Full Moon Lunar Eclipse แปลว่าพระจันทร์ที่มีการเต็มดวงเนี่ยมันจะมีผลกับเราเนี่ยค่อนข้างมาก
อ่า
ค่อนข้างเข้มข้นจะมีผลอย่างน้อยเนี่ย6เดือนถึง1ปีแล้วแต่ใครจะได้รับอิทธิพลหรือว่าอยู่ในองศาที่ใกล้เคียงมากแค่ไหนแต่ถ้าเกิด
อืม
Solar Eclipse ก็คือแปลว่า New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในแบบ Solar Eclipse ก็คือเป็นการเริ่มต้นในเรื่องใดๆก็แล้วแต่มีผล6เดือนถึง1ปีเหมือนกัน
อืม
New Moon คือการเริ่มต้น Full Moon คือการสิ้นสุดหรือว่าค้นพบทางออกค้นพบทางแก้ไขปัญหา
อืม
ริต้าจะบอกแบบนี้ให้คุณลองนึกย้อนกลับไป
อ่ะ
15 ตุลาคมปี 2023 หรือว่าปี 2566 มันเป็นเรื่องอะไร
อืม อืม
ของคุณก็คือมันจะอยู่ในระยะช่วงเวลาวันนั้นเลยหรือว่าบวกลบประมาณ1สัปดาห์หรือ 3-4 วันก่อนหน้าหรือหลังแล้วแต่
อืม
ในช่วงระยะเวลาประมาณกลางเดือนตุลาคม
อ่ะ
เรื่องไหนที่มันเกิดขึ้นกับคุณ
อืม
จะมีการสิ้นสุดค่ะ
อืม
จะมีการสิ้นสุดในวันที่ในช่วงระยะเวลาพีคเลยที่มันจะมีการสิ้นสุดคือวันที่ 25 มีนาคม
อืม
2567 ที่จะถึงนี้เราไม่ทราบว่าคลิปนี้คุณจะได้เห็นวันไหนแต่ว่าวันที่
อ่ะ อืม
25 มีนาคมเขาเรียกว่าเป็น Full Moon Lunar Eclipse สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ
ค่ะ
6 เดือนที่แล้วจะมีการเดินหน้ามามีการทำมามีการริเริ่มมีการลงมือทำอะไรต่างๆนานา
อืม อืม
ไปจนถึงมาถึงจุดสิ้นสุด
อ่ะ
เหมือนถ้าเกิดว่าขึ้นศาลเอาอย่างนี้แล้วกันขึ้นศาลก็จะมีการสืบพยานมีการทำโน่นทำนี่อะไรต่างๆนานาสืบพยานมีการ
อ่ะ อ่า
คนโน้นคนนี้ขึ้นไปฟังเรื่องโน่นนี่นั่นแล้วก็จะมีการฟังคำพิพากษา
อืม อ่า
ก็คือปีการจบเรื่องเรื่องนี้ณช่วงระยะเวลานี้
โอ้
แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าอ่ะเดี๋ยวริต้าจะบอกนิดนึงก่อน Full Moon Lunar Eclipse ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 25 มีนาคมนี้จะเกิดขึ้นเวลาบ่าย 2:13 นาที
อือหือ
ตอนบ่าย 2 14.00 เนี่ยจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงก่อน
อืม
แล้วพอบ่าย 2:13 นาทีณเวลาประเทศไทย
อือฮึ
จะมีถ้าเกิดในไทยเขาจะเรียกว่าจันทรุปราคา
ค่ะ
ในไทยอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลากลางวัน
อืมเราต้องลืมตา
เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลากลางวันแต่ณระยะเวลานั้นคือเป็นช่วงที่มีคำว่าจันทรุปราคาหรือว่า
<laughs> อา อืม
Lunar Eclipse นั่นเอง
อืม
แล้วที่สำคัญคือ Lunar Eclipse ครั้งนี้หรือว่า Full Moon ในการที่เสร็จสิ้นเรื่องราวต่างๆครั้งนี้เกิดขึ้นที่ราศีตุล
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อตอนเดือนตุลาคม
อืม
โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์ค่ะ
อืม
มันจะถึงเวลาสิ้นสุด
อ๋อ
เรื่องความสัมพันธ์บางคนมีการ จบเรื่องความสัมพันธ์
อา
บางคนถ้ายังคบกันอยู่ก็อาจจะต้อง เจรจาจะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
อา
ว่ามันเป็นแบบไหน
อา
หรือบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์เลิกรากันไปเลยก็ได้
อืม
ณระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นตอนนี้แล้วจบตอนนี้คือมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าแล้วมันค้างคาแล้วมันหมักหมมกันมา
อา อาแผลเก่าว่างั้นเถอะอา
แผลเก่าไม่จบสักทีมาถึงจุดจบแล้วจุดจบนี้มันไม่ใช่จบวันนั้นเลยมันจะมีเวลาไปอีกช่วงหนึ่งอาริต้าบอกให้เลยก็ได้ในวันที่ 19 เมษาย
อืม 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 อืม
นค่อยๆตามไปช้าๆ19 เมษาจะมี New Moon Solar Eclipse
อือฮึ
New Moon Solar Eclipse แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ ที่ราศีเมษแปลว่าสิ่งที่มันจบในเดือนมีนาคมช่วง
ค่ะ
25 มีนาคมมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องบางคนจะความสัมพันธ์กับคู่บางคนจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับเงินทองเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณให้ค่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง
อืม
ไม่คดีความก็เรื่องความสัมพันธ์หรือไม่ก็เป็นเรื่องหุ้นส่วน
อืม
อะไรแบบนี้ประมาณนี้คนที่จะมีผลกับสิ่งเรื่องนี้เยอะๆคือคนที่จะ เกิดในช่วงระยะเวลา ประมาณกลางๆเดือน
อืม
ริต้าตีให้ประมาณ 10 ถึง 20 ของในแต่ละเดือน
อืม
โดยเดือนที่จะมีผลมากๆถ้าคนที่ไม่รู้ลัคนาไม่เป็นไรอะเราดูวันเกิดก็ได้
อะ
คนที่เกิดเดือนมกราคมช่วงกลางๆเดือนนะคะ
อืม
เดือนมกราคมเดือนเมษายน เดือนตุลาคม แล้วก็เดือนกรกฎาคม คนที่มีลัคนาราศีเกี่ยวกับที่ริต้าพูดไปเหล่านี้จะเหมือนมีผลมากๆเพราะว่าองศาที่เกิดคือองศาที่
อืม อา
20 คนที่มีองศาประมาณบวกลบ 2-3 องศาจาก 20 อาจจะ 18 ขึ้นไป
อืม
12 ก็จะมีผลมากขึ้น
อา อืม
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่า19เมษาจะเกิดอะไรขึ้นคนเหล่านั้นเรื่องเหล่านั้นเรื่องความสัมพันธ์เหล่านั้นคุณจะจัดการได้
อืม
แล้วคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเดือนเมษายนประมาณวันที่19บวกลบไม่เกิน 2-3 วันแค่นั้นจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ในเรือนราศีเมษราศีเมษแปลว่าอะไร ราศีเมษแปลว่าตัวเรา ราศีเมษแปลว่าตัวเราจะเป็นคนเริ่มต้นตัวเราจะเป็นคนต่อสู้ตัวเราจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนสร้างโอกาสให้ตัวเอง
อา
ในแต่ละคนในแต่ละเรือนจะเป็นเรื่องไหนก็คือแล้วแต่ว่าของใครเป็นเรื่องไหนแต่ว่าจุดโฟกัสเลยก็คือตัวคุณจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องเรื่องนั้นแล้วเรื่องเรื่องนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์อยากรู้เลยไหมคะเห็นผลลัพธ์เมื่อไหร่
อืม
เดือนตุลาคมของปี 2567 พูดง่ายๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนประมาณวันที่ 19 เมษายนจะเห็นผลลัพธ์เดือนตุลาคม
อืม
ภายใน 6 เดือนเพราะอันนี้มันเป็น Solar Eclipse ค่ะ
อืม
Solar Eclipse คือมันจะมีผลกับเราแล้วทำไมมันถึงมีผลกับเรามันแบบค่อนข้างจะมากเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่คุณก็น่าจะทราบว่าในแต่ละคนเนี่ยดาวจันทร์ก็คือความรู้สึกนึกคิดจิตใต้สำนึก
อืม อา
ดาวอาทิตย์
อืม
ก็คือตัวเราร่างกายเรา
อืม อืม
แล้วจุดที่ดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์มาทำมุมด้วยกันมาตัดกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นจุด mid point เป็นจุดที่สำคัญมากมันจะมีผลกับคนในแต่ละราศีแตกต่างกันไป
อา อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลิต้าแนะนำให้ทำอะไรเวลาที่มี new moon หรือ full moon ช่วงนี้ให้คุณอธิษฐานเลยค่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งที่คุณอยากได้จะเป็นจริง โดยอธิษฐานเรื่องอะไรย้อนกลับไปดูตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้วมันเรื่องอะไร
อา เนาะ
มันเรื่องอะไรไปดูใน Facebook คุณก็ได้ไปดูใน
อืม ไม่ได้โพสต์ค่ะ <laughs> เอออืม
ถ้าคุณจำได้ดูในไทม์ไลน์ของคุณดูว่าของคุณนั้นเป็นเรื่องอะไร
อืม อืม
เรื่องนั้นจะสำเร็จและให้คุณอธิษฐานหรือว่าต่อยอดไปในเรื่องที่ตรงข้ามกับเรื่องนั้นสมมติ
อืม
ยกตัวอย่าง ช่วงเดือนตุลาคมตอนนั้นคือเรื่องคู่
อืม
เรื่องแฟนเก่า
อา
มันก็จะมีการจบลงและอธิษฐานเรื่องไหนก็คือเตรียมตัวที่จะเจอกับเรื่องอะไร
อืม
เจอเกี่ยวกับคู่คนใหม่ที่จะมาที่จะเป็นคนดีที่จะเข้ามาในชีวิต
อ้อ ขอให้ได้เจอคนดีๆอืม
อะไรประมาณนั้นบางคนเรื่องเงินบางคนเรื่องคดีความ
อืม
บางคนเรื่องครอบครัวก็จะเป็นเรื่องเรื่องนั้น
อา
คุณจะรู้เองคุณดูดวงตัวเองได้เลยคุณย้อนกลับไปดูเลยว่า
อืม
เดือนตุลาคมประมาณกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นเรื่องอะไรแล้วเรื่องเรื่องนั้นแหละจะมีการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ตรงกันข้ามตรงกันข้ามแปลว่าดีขึ้น
ค่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าลิต้ามาแชร์ในเรื่องที่เกี่ยวกับวันเวลาไทม์ไลน์
อืม
ที่จริงๆมันอยู่ในศาสตร์ในเรื่อง มูด้วยของลิต้าด้วยเรื่องมูด้วยเราเวลาเรามูหรือว่าเวลาเราจะขอพรหรือว่าเวลาเราจะทำอะไรในชีวิตเราก็แล้วแต่เราจะต้องดูไทม์ไลน์
เออ อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องดาวพฤหัสที่เราก็จะมาบอกคุณด้วย
ใช่
ค่อยๆบอกกันไปค่อยๆเรียนรู้กันไปคุณมาเจอเราคุณโชคดีมากแล้วค่ะ
ค่ะ
ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ